สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว คลิปนี้นะคะพีคก็มีผลิตภัณฑ์มาให้ทุกคนได้ดูถึงสอง product ด้วยกันนะคะ ใครที่อยากดูรีวิวแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นของแบรนด์ ทู พี ค่ะทุกคน ถ้าพูดถึง ทู พี เนี่ยทุกคนก็จะต้องนึกถึงลิป Oh My Tint ถูกไหม แต่ตอนนี้นะคะทางแบรนด์ ทู พี เขาได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาค่ะ ชื่อว่า Oh My Eye ค่ะทุกคน เป็นอายแชโดว์ตัวใหม่จากแบรนด์ ทู พี ค่ะ ซึ่งเขามาพร้อมกันถึง ยี่สิบสาม เฉดสีนะคะ เขาต้องการที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการแต่งตาที่แบบหลากหลายสีสันอะไรแบบนี้นะคะแต่ที่พีคชอบที่สุดเลยก็คือสามารถใช้ได้แบบ everyday everything everyone นะทุกคน สามารถใช้ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ เป็นสีที่แบบ สีพื้นๆสีทั่วไปอะไรแบบนี้นะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ทางแบรนด์ ทู พี เขาได้ออกมาถึง สาม เนื้อสัมผัสค่ะทุกคน มีเนื้อ matte นะคะ shimmer แล้วก็เนื้อ glitter ค่ะทุกคน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไป swatch เฉดสีให้ดูนะคะ เรามาพูดถึง product ตัวนี้กันนิดนึงนะคะ น้องตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ค่ะทุกคนที่ช่วยในเรื่องของการดูดซับความมันบนเปลือกตานะคะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ติดทนนานยิ่งขึ้นค่ะทุกคน มีใครเคยเป็นไหมที่แบบว่าระหว่างวันอะตรงเปลือกตาของเราเนี่ยจะมีความมันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งปัญหานี้จะหมดไปเพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการดูดซับความมันได้นะคะ คือเอาจริงๆอ่ะพีคก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหานี้เหมือนกันก็คือว่าระหว่างวันเนี่ยเปลือกตาของพีคนะคะจะมีความมันเกิดขึ้น พอมันมีความมันเกิดขึ้นเนี่ยอายแชโดว์ที่พีคทาไปตอนเช้าอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะไหลมากองกันอยู่ตรงอ่าตรงชั้นตาที่มันพับเข้าไปอ่ะทุกคน มีใครเป็นแบบพีคไหมเออ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะคะว่าน้องตัวนี้จะช่วยได้จริงหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเลยนะคะพีคจะขอสวอชเฉดสีให้ทุกคนได้ดูก่อนนะ เรามาเริ่มกันที่เบอร์ศูนย์เจ็ดกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งพีคได้มาสามสีนะคะทุกคน มีเบอร์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า แล้วก็เบอร์หนึ่งสองค่ะ สามเนื้อสัมผัสเลยนะคะ ศูนย์เจ็ดเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte ค่ะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะพีคอ่ะได้โพสต์ถามไปใน Story ไอ จี นะคะว่าอยากดูสีไหน แต่ด้วยความที่ว่าทุกคนอยากดูเบอร์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ แล้วก็เบอร์หนึ่งสองนะคะ คือสาขาที่พีคไปก็คือ The Beautrium สาขาเซ็นทรัลอยุธยาทุกคน ปรากฏว่าเบอร์ศูนย์หกกับเบอร์หนึ่งศูนย์หมด คือแบบ แสดงว่าต้องเป็นสีที่สวยมากๆแน่เลยอะ <laughs> ถึงได้หมดไวขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ตลับของเขาก็คือมาแบบ ปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก เล็กๆปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสวอตกันเลยนะคะ ต่อไปนี้พีคจะไม่พูดแล้วนะทุกคน จะไม่พูดแล้วนะ จะสวอตยาวๆเลยนะคะ มาต่อกันที่เบอร์ที่สองนะคะ เป็นเบอร์ศูนย์เก้านะคะ ชื่อว่า Rose Wine นะคะทุกคน เป็นสีแบบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย สีชมพูนุ่นๆนะคะ เนื้อ shimmer ค่ะทุกคน สีต่อมานะคะก็จะเป็นเบอร์หนึ่งสองค่ะ ชื่อว่า Stella นะคะ จะมาในรูปแบบแบบสีชมพูที่มีความแบบ ประกายสวยมาก ชมพูแบบอมแดงอะทุกคน อมแดงอมส้มอะไรแบบเนี้ย ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน Oh my god นี่ก็จะเป็นผลงานที่ได้นะคะ พีคได้เอาทั้งสามสีนะคะ มา mix รวมกันนะคะ ก็คือว่าพีคจะใช้ตัว matte นะคะ เบอร์ศูนย์เจ็ดเนี่ยลงเป็นพื้นก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เอาตัว shimmer นะคะ มาไฮไลท์ตรงช่วงนี้ใต้ตานะคะ แล้วก็ตรงหัวตาค่ะ ส่วนตัว glitter นะคะ พีคก็จะ tap tap ลงตรงกลางสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตาของเราดูมีอะไรมากขึ้นค่ะทุกคน ผลงานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สวยไหม เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะคะ เอาไว้แบบนี้แหละทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะว่าน้องจะช่วยในเรื่องของการดูดซับความมันตรงเปลือกตาของเราได้จริงหรือเปล่านะคะ งานตาของเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทุกคนสังเกตปะ พี่ยังเสร็จไม่สุดนะเออ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปัดมาสคาร่าเลยค่ะทุกคน ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมานะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ มาสคาร่าตัวใหม่จากแบรนด์ Meilinda นั่นเองค่ะทุกคน ชื่อว่า Ultra Lift and Long Mascara ค่ะ สีที่พิกเอามานะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง หรือว่าสีดำนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาเคลมไว้ว่าช่วยในเรื่องของการล็อกขนตาให้งอนเด้งสวย และที่สำคัญนะคะ ขนตาก็จะเรียงสวยและก็ยาวค่ะทุกคนเออคำเคลมของก็จะมีประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยค่ะทุกคน ว่าจะสวยจริงไหม คือพีไปเห็นรีวิวมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเขาปัดแล้วสวยจังวะ ก็เลยเอามานะคะ น้องตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ด เอ้ยไม่ใช่ น้องตัวนี้นะคะ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ เมื่อกี้จะบอกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ แกฉันแบบมั่วมาก นี่ก็จะเป็นหน้าตาของน้องนะคะ คือบอกเลยนะคะ ว่าแท่งยาวมากทุกคน ดูดิ ยาวมากแม่ยาวมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองปัดกันเลยนะคะ ว่าเขาจะทำให้ขนตาของพิงเนี่ยยาวจริงหรือเปล่า เพราะว่าดิฉันนะคะเป็นคนบุญน้อยนะคะ ก็คือขนตาสั้นมาก นี่ก็จะเป็นรูปทรงของแปรงมาสคาร่านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยปัดข้างล่างด้วยค่ะ เป็นคนอาภัพคนหนึ่งนะคะ ที่ขนตาด้านล่างเนี่ยคือแทบจะไม่มีเลย แล้วก็ยังมาสั้นอีกนะคะ ต้องค่อยๆข้างล่างนิดนึงนะนี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นผลงานที่ได้นะคะ ฉันเริ่มมีบุญแล้วเห็นไหมขนตาฉันยาวขึ้นนะคะ ขนตาด้านล่างก็เริ่มยาวแล้วก็เริ่มมีแล้วนะคะ จากข้างนี้ค่ะทุกคน แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ ขนตาด้านบนไม่ต้องพูดถึงสั้นมาก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวพีจะปัดอีกข้างหนึ่งนะคะ เพื่อเราจะได้จบ finish look นี้กันเลยละกันเนาะ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over.
ทุกคนตาสวยมาก คือแบบ อุ้ยดูสวยขึ้นมาเลยนะคะ คืออายแชโดว์ของเขาก็สวยนะคะ มาสคาร่าของเขาปัดมาแล้วคือทำให้ตาสวยมากเลยอะเออ นี่ก็จะจบงาน finish look ของเราเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนะคะ ในเรื่องของอายแชโดว์นะคะ ว่าเขาจะดูดซับความมันบนเปลือกตาของเราได้จริงไหม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ
Seventy-five years later.
กลับมาแล้วค่ะทุกคนสภาพหน้าจิตหน้าใจของพี่นะคะคือหน้ามันมาก เพราะว่าหายไปสี่ชั่วโมงก็คือไปทำงานบ้านมานะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาสรุปกันเลยแล้วกันเนาะในเรื่องของการดูดซับความมันบนเปลือกตานะคะสำหรับพีคพีคให้ เก้าจุดห้า ค่ะทุกคน เพราะว่าน้องสามารถดูดซับความมันได้จริงค่ะทุกคน เวลาแตะๆไปเหมือนเราทาแป้งที่เปลือกตาเลยนะคะ ไม่มีความเหนอะอะไรเลย แต่ตรงโซนที่แบบว่าเราไม่โดนอายแชโดว์ตรงนี้นะคะ มันจะมีความเหนอะๆอะทุกคน ใครที่เคยแบบว่ามีความมันตรงเปลือกตาทุกคนจะเข้าใจว่าเวลาตรงเปลือกตามันมีความมันอะมันจะมีความแบบ เหนอะๆเหนียวๆเหนอะๆใช่ปะแต่อันนี้คือพีแตะไปพี่รู้สึกว่าเหมือนเราทาแป้งโปะไว้อะตรงเนี้ยเออถือว่าดีมากๆนะคะ แต่ที่หักไป ศูนย์จุดห้า เพราะว่าน้องมีความเฟดออกมาสักเล็กน้อยนะคะทุกคน เนื่องจากว่าตอนแรกที่พีทาไปเนี่ยมันจะมีความสีชัดกว่านี้นะ แต่ตอนนี้คือเหมือนเริ่มเฟดไปบ้างแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการสรุปนะคะ หลังจากที่ได้ใช้ตัวอายแชโดว์ตัวใหม่ของ ทู พี นะคะทุกคนนี่น้องน่ารักมากเลยเออ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Eve and Boy ดับเบิลยู ที เอ็ม นะคะ หรือว่าจะสั่งผ่านเพจออนไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รีบจบรีบไปมาก เพราะว่าตอนนี้คืออะไรก็ไม่มีความเป็นใจเลยนะคะ เดี๋ยวก็เสียงโน้นเสียงนี่คือแบบเราต้องรีบอัดแล้วก็รีบจบเลยค่ะทุกคน ไปละ บ๊ายบาย